สวัสดีค่ะ ดิฉันเกศิวาลินเหล่าสิงห์ชัย วัยเก๋าไซเบอร์ ภาคอีสาน รหัส ซี อี สิบสอง ค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรทองไพโรจน์ สมุนไพรทองไพโรจน์ได้นำตำรับโอสถพระนารายณ์มาพัฒนาเพิ่มเติมเสริมสมุนไพรจีนและอโรมา เพื่อเหมาะกับการใช้ในยุคปัจจุบัน มีผลิตภัณฑ์สามชนิดคือสเปรย์ ยาหม่อง และน้ำมันอโรมา สำหรับภัยจากไซเบอร์ไม่ได้เป็นกับตัวดิฉันแต่เป็นกับคนที่รู้จักนะคะ คือน้องเขาเป็นชายหนุ่ม เสร็จแล้วเนี่ยเล่น เฟซบุ๊ก ไปเล่น เฟซบุ๊ก มาก็มีคนมาทัก แล้วก็มีรูปโปรไฟล์เป็นรูปผู้หญิงนะคะ ก็ได้คุยกัน นานอยู่พอสมควร สรุปสุดท้ายก็มาขอเงินก็หลายพันอยู่นะคะ ทีนี้ ก็น้องเขาก็มาคุยมาปรึกษาเราก็ตามหาค้นหาว่าเป็นใคร สรุปสุดท้ายค่ะ เป็นผู้ชาย ก็ดีนะคะ ยังไม่เสียเงิน ก็อันนี้ก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ มีบุตรหลาน เผื่อจะได้ช่วยกันดูว่าเดี๋ยวนี้ ภัยจากไซเบอร์มีมากมายนะคะ ก็ฝากเอาไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ